คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับ มาขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับในงวดวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับกับเลขธูปไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับที่แอดมินได้บูชามานะครับ จากตำบลฉลองนะครับอำเภอสิชลนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็ได้บูชามาก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องได้คอมเมนต์เข้ามาทางไลน์นะครับอยากจะชมเลขธูปตาไข่นะครับหรือว่าเลขธูปไอ้ไข่นะครับแอดมินก็ไม่ได้จุดงวดที่แล้วนะครับผมเนาะเวลามันน้อยนะครับผมก็เลยไม่ได้จุดนะครับก็เลยจะมาจุด เอฟ ซี พี่น้องได้รับชมไปพร้อมกันนะครับในงวดวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็มารอลุ้นไปด้วยกันนะครับสำหรับเลขธูปไอ้ไข่นะครับเอ็มมันก็จะจุดให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับ ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูป ตาไข่นะครับหรือว่าไอ้ไข่นะครับ ครับผมก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาบูชาตาไข่นะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติอิติกุมารไอ้ไข่เจดีจะมหาเถโล ลาภะลาภาภวันตุเม สาธุสาธุสาธุขอบุญบารมีไอ้ไข่วัดเจดีย์ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่ได้เข้ามารับชมมีโชคมีลาภกับเลขธูปไอ้ไข่ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ครับผมเลขธูปก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปไอ้ไข่นะครับหรือว่าเลขธูปตาไข่นะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับผม ครับผมก็สุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปไอ้ไข่นะครับก็ขอบุญบารมีไอ้ไข่ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่ออกมาในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีลาภกับเลขธูป ไอ้ไข่ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปก็สุดแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับ ครับผมสำหรับแอดมินเห็นนะครับก็จะคอมเมนต์มาไว้ท้ายคลิปนะครับก็ไปรับชมได้นะครับเผื่อมีโชคกับแอดมินนะครับ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางเลขธูป ไอ้ไข่นะครับก่อนจะออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับกดแชร์แอดมินด้วยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชอบแนวทางเลขธูป ไอ้ไข่นะครับหรือว่าตะไคร่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับครับผมสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านมีโชคกับตัวเลขแนวทางเลขธูปไอ้ไข่ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ